ครับมาดูข้อต่อไปเลยครับข้อ5น้องอ่านโจทย์นะครับ ครับ กำหนดให้ A เป็นเซตคำตอบของอสมการ3ลบ 2x ทั้งหมดส่วนด้วย1ลบ1absolute 1ลบ x มากกว่าหรือเท่ากับ0ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อกอไก่ A complement intersect กับ ปิด2เปิด3ไม่เท่ากับเซตว่าง ขอไข่ A complement เป็น subset ของลบ infinity เปิด0ขอควาย A intersect กับเซตของเปิด1เปิด2คือเซตว่างและงองู A เป็น subset ของ เปิด1เปิด infinity ข้อนี้ก็ เป็นการแก้ระบบอสมการนะครับก็ต้องใช้ความรู้ ขั้นสูงพอสมควรเพราะว่ามี absolute มาปนด้วยจะแก้ตรงไปตรงมาไม่ได้นะครับ ก็ต้อง หัวใจหลักของข้อนี้คือมันติด absolute อยู่ ในการแก้เราก็เลยต้องถอด absolute ออกมาใช่ไหมครับ พี่ก็เลยจะแบ่งออกเป็น3ช่วงนะครับ แบ่งเป็น2แล้วกัน แต่ก่อนอื่นลองมาสังเกตกันว่า ให้สังเกตว่ามันมีค่า absolute เกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องพิจารณาเป็นช่วง ตาม critical point Critical point คือเป็นจุดที่เปลี่ยน เหมือนกับเปลี่ยนจากเวลาเราถอด absolute มันจะออกมาเป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้ใช่ไหมครับ ถ้าน้องลองสังเกตดีๆ กราฟของ y เท่ากับ absolute x นี่ออกมาเป็นยังไง ออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้คือ y เท่ากับ x ตรงนี้คือ y เท่ากับลบ x เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า absolute x มีค่าเท่ากับลบ x เมื่อ อันนี้มันรวมจุดตรงศูนย์ด้วยนะครับ อันนี้มีค่าเท่ากับศูนย์ด้วยแล้วกัน 0เมื่อ x เท่ากับ0ลบ x เมื่อ x น้อยกว่า0และ x เมื่อ x มากกว่า0จริงไหมครับ แต่ข้อนี้เพราะว่าอะไรมันถึงเป็นเลขศูนย์ตรงนี้กันหมด เพราะว่า critical ของมันคือ0ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราลองพิจารณา1ลบ x critical point ของมันจะอยู่ที่อะไร เราก็ต้องจับด้านในเท่ากับ0ใช่ไหมครับ ก็จะได้ว่า critical point คือเมื่อ x เป็น1เพราะฉะนั้นเราก็แบ่งเป็น2ช่วงคือน้อยกว่าเท่ากับ1และก็มากกว่า1หรือไม่ก็เป็นมากกว่าเท่ากับ1และน้อยกว่า1อันนี้ จุดที่มันรวมกันไม่ค่อยใช่ปัญหาเท่าไหร่นะครับ เราก็ลองมาดูกันเลยทำให้ สามารถ แบ่ง อสมการ ออกเป็น2ช่วง คือ อันแรกคือเมื่อ x มากกว่าเท่ากับ1ด้านที่2คือเมื่อ x น้อยกว่า1นะครับ อันนี้ไม่งงนะ มาดูกันต่อเลย อันแรกคือ เมื่อ x มากกว่าเท่ากับ1นะครับ ถ้า x มากกว่า1จะเกิดอะไรขึ้น จะได้ว่า1ลบ x น้องก็จะได้ว่า x มากกว่า 1 น้องจะได้ว่า1ลบ x จะต้องน้อยกว่า0ใช่ไหมครับ ถ้าน้อยกว่า0ถ้าสมมติว่ามันน้อยกว่า0น้องต้องถอดออกมาเป็นลบของตัวมัน ก็คือตรงกันข้ามใช่ไหมครับ จะมาเป็นตัวนี้ หรือคือ x ลบ1ไม่งงนะ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า สมการที่เราได้ก็จะเป็น3ลบ2ลบ 2x ใช่ไหมครับ ด้านล่างส่วนด้วยอะไร1ลบด้วย ด้านล่างเป็น x ลบ1มากกว่า0เอาใหม่เป็น3ลบ 2x ส่วนด้วยลบ x บวก2มากกว่าเท่ากับ0คราวนี้คูณลบ1ขึ้นทั้งบนทั้งล่างได้ว่าเป็น 2x ลบ3ส่วนด้วย x ลบ2มากกว่าเท่ากับ0อันนี้ไม่เปลี่ยนเพราะคูณ1เข้าไปนะครับ1ซึ่งแตกออกมาเป็นลบ1ส่วนลบ1เพราะฉะนั้นจะได้ว่าอะไร critical point ของเรา คือ3ส่วน2กับ2ใช่ไหมครับ จับด้านบนด้านล่างให้เท่ากับ0อันนี้ไม่เข้ารายละเอียดมาก แต่ว่าก็เอา critical point มาลงเส้นจำนวน แล้วก็พิจารณาช่วงๆ เป็นช่วงๆไป ถ้าสมมติว่าน้องลองแทนเป็นสัก1ล้าน น้องก็จะดูว่าตรงนี้มาก เป็นบวก เป็นบวก ตรงนี้ก็จะเป็นบวก ถ้าน้องลองแทนไอ้ตัวนี้เป็นสัก 1.8 ใช่ไหมครับ ด้านล่างเป็นลบ แต่ด้านบนยังเป็นบวก ก็จะออกมาเป็นลบ อันนี้แทนเป็นลบ1ล้าน ก็จะออกมาด้านบนก็เป็นลบเยอะๆเลย ด้านล่างก็เป็นลบเยอะๆ แต่ลบหารด้วยลบก็มาเป็นบวก เขาต้องการช่วงไหน เขาต้องการช่วงที่มันเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ0หรือว่าเป็นบวกก็ได้ แต่อย่าลืมจุดนี้ต้องไม่เอา เพราะว่าหารด้วย0ไม่มีความหมาย ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นช่วงคำตอบของสมการในช่วงนี้หรือเปล่า ยังไม่ใช่นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะเราบอกว่า x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ1 1อยู่ไหน 1อยู่ประมาณนี้แล้วกัน1 x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ1ก็คือตรงนี้ ชูบไปหมด เอาส่วนที่เหมือนกัน น้องจะได้มาคือตรงนี้ กับตรงนี้ ช่วงที่ออกมาก็เลยจะได้เป็นอะไร ปิด1ปิด3ส่วน2 union กับเปิด2เปิดนะครับ2ไปถึง infinity นี่คือช่วงที่น้องได้มาเป็นกรณีที่1เพราะฉะนั้น ช่วงที่1จะได้คำตอบมาคือ1 3ส่วน2 ไป union กับ เปิด 2 เปิด infinity นะครับ แต่นี้ยังไม่เสร็จ อันนี้เป็นเพียงกรณีเดียวเอง ต้องมาดูต่อ กรณีที่ 2 คือตอนไหน กรณีที่ 2 คือ x น้อยกว่า 1 น้องจะได้ว่า1ลบ x มากกว่า 0 ทำให้ได้ว่า absolute ของ1ลบ x ก็จะออกมาเป็นตัวของมันเลยคือ1ลบ x ใช่ไหมครับ ต่อไปก็จะได้สมการว่าอะไรครับ จะได้สมการออกมา ก็แทนตรง absolute ไปตามนี้เลยนะครับ พี่คูณลบ1เข้า ก็เปลี่ยนเครื่องหมาย เพราะ critical point ก็มี2อันคือ 0 กับ3ส่วน2ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าลองแทนไปก็จะได้เป็นบวกลบบวก น้อยกว่า0ก็ต้องอยู่ในช่วงตรงนี้ใช่ไหมครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ0แต่ตรงนี้ต้องเป็น วงเปิด เพราะว่าส่วนเป็น0ไม่ได้ ตอนนี้เป็นปิด ไม่งงนะ แต่ตรงนี้มันใช่ช่วงมันไหม ก็ต้องมาดู x มันต้องเกี่ยวเนื่องกับช่วงนี้ด้วยคือ x น้อยกว่า1 1ก็อยู่ประมาณตรงนี้ ต้องน้อยกว่าไอ้ตัวนี้ลงไป มันช่วงที่เป็นไปได้คือตรงนี้ คำตอบของช่วงนี้คืออะไร คือเปิด0ปิด1ใช่ไหมครับ อ๋อ ต้องเปิดนะครับ เพราะตรงนี้ไม่รวม1โทษที คือตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า คำตอบของช่วงนี้คืออะไร 0 1 ก็ต้องเอาคำตอบของ2ช่วงมาทำอะไรกัน มายูเนียนกันใช่ไหมครับ พี่เขียนสั้นๆเลยว่า1เอามายูเนียนกับ2ต้องจะได้ว่าอะไร อันนี้มันไม่รวมแต่มารวมพอเอามาชนกันก็เกิดขึ้นมาใหม่ในตัวนี้ ยูเนียนกับ2 infinity ใช่ไหมครับ อันนี้ไม่งงนะ เพราะฉะนั้นเขาบอก A เป็นเซตคำตอบของอสมการที่พี่เพิ่งแก้ไปเมื่อกี้ ใช่ไหมครับ พี่ก็จะได้ว่า A คืออะไร 0 3ส่วน2คือ 1.5 เขียนใหม่ เพราะว่าจะเอาลงเส้นจำนวนมันดูง่ายกว่า อันนี้เป็นปิด union กับ 2 infinity นะครับ ต่อไปเขาต้องในโจทย์มันก็มีให้ดู A complement ด้วย เราก็มาดูบนเส้นจำนวนแล้วกัน อันนี้เป็น 0 เป็น 1.5 เป็น 2 นะครับ อันนี้คือ A A พี่ให้เป็นสีแดงแล้วกัน สีแดง 0 ไป 1 1.5 รวม 2 ไม่รวมไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้า complement ของมัน พี่ให้เป็นสีเขียว ไปตรงนี้ ใช่ไหมครับ หรือพูดง่ายๆก็จะว่า A complement คือลบ infinity รวม 0 ด้วย แล้วก็รวมช่วงเล็กๆนี้ ซึ่งอันนี้รวม 1.5 เราก็เลยไม่รวม อันนี้ไม่รวม 2 เราก็เลยรวม ไม่งงนะครับ คราวนี้เราก็ต้องมาเช็ค choice กันดูนะครับ พิจารณาข้ององูก่อนละกัน ข้ององูบอกว่า A นี่เป็น subset ของ 1 กับ infinity หรือเปล่า A คืออะไร เพิ่งหามาเมื่อกี้ A คือ 0 1.5 union กับ 2 infinity เห็นชัดเลยนะครับว่าไม่เป็น subset ของ 1 กับ infinity เพราะอะไร เพราะมันมีช่วง 0 ไปจนถึง 1 ที่ไม่รวมใช่ไหมครับ เหมือนกับพูดง่ายๆคือ น้องจะสังเกตได้ว่า 0.5 อยู่ใน A จริงไหม จริง จริงจริงนะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงนี้ แต่ว่าอะไร 0.5 ไม่อยู่ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นแสดงว่า A ก็จะไม่เป็น subset ของ 1 infinity เพราะว่าถ้ามันเป็น subset สมาชิกทุกตัวที่อยู่ใน A ต้องเป็นสมาชิกทุกตัวที่อยู่ในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นงองูก็ผิดไป งองูก็ไม่ใช่คำตอบ ต่อไปเราก็มาลองดูข้อคอควายกัน นะครับ ข้อคอควายบอกว่าอะไร ข้อควายบอกว่า A intersect กับช่วงของ 1 2 ออกมาเป็นเซตว่าง ก็คือพูดง่ายๆว่า 2 ช่วงนี้ไม่มีตัวอะไร overlap กันเลย ก็ลองมาดูนะครับ 0 1.5 คือ A นะครับ A คือตัวนี้ เอาเจ้าตัวนี้นี่ มา intersect กับ 1 กับ 2 ถ้าน้องดูดีๆ ไอ้ตัวนี้กับตัวนี้นี่ intersect กันเป็นเซตว่างแน่ๆ แต่ตัวนี้ยังมีส่วน overlap ใช่ไหมครับ ตัวนี้คืออะไร ถ้าน้องลองดู 0 1.5 2 อันนี้ 0 ไปถึง 1.5 อันนี้ 1 ไปถึง 2 ส่วนที่ overlap กันก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ ออกมาก็เลยจะเป็นอะไร ก็จะได้เป็น 1 กับ 1.5 ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ใช่เซตว่าง แต่บอกว่าเป็นเซตว่าง มันก็เลยผิด ข้อคอควายก็คือไม่ใช่คำตอบนะครับ คราวนี้ต่อไปเราก็มาพิจารณาข้อขอไข่ ขอไข่เขาบอกว่า A complement เป็น subset ของ ลบ infinity กับ 0 ใช่ไหมครับ อันนี้จริงไหม A complement คืออะไร A complement คือลบ infinity มารวม0อ้าวรวม0แสดงไม่ใช่แล้ว ข้อนี้ก็คือไม่ใช่ไปเลยนะครับ แต่เขียนให้ดูเต็มๆ ถ้าน้องสังเกตดีๆ มันมีช่วงนี้นี่ ที่เกินมา แล้วมันยังมี0อีกตัวหนึ่งที่เกินมา เพราะว่า0อยู่ในนี้ แต่0ไม่อยู่ในนี้ และยังมีอีกช่วงหนึ่งที่โดดมา เพราะฉะนั้นจะได้ว่าข้อ2ผิด ข้อขอไข่ผิดนะครับ เพราะว่า0อยู่ในนี้ แต่0ไม่อยู่ในนี้ และยังมีอีกหลายตัวเหมือนกัน ก็สรุปได้เลยว่าตัวนี้ไม่ใช่ แสดงว่าข้อนี้ก็ต้องตอบกอไก่นะครับ แต่ว่าเราก็ลองไปดูอีกทีว่าทำไมมันใช่ เขาบอก A complement intersect กับช่วง 2ปิด 2 เปิด 3 เป็นเซตว่าง A complement หามาได้แล้วว่าคืออะไร ลองมา intersect กับ ปิด2อ๋ออันนี้เป็นนี้นะครับ intersect กับ2 3สังเกตดีๆจะมีแค่2ตัวเดียวที่ซ้ำกันใช่ไหมครับเพราะมันเป็นช่วงปิดเพราะฉะนั้นอันนี้จะออกมาเป็นเซตของ2ซึ่งไม่เท่ากับเซตว่าง เพราะว่า2เซตจะเท่ากันได้ต้องมีจำนวนสมาชิกเท่ากันอันนี้มีจำนวนสมาชิกเป็น0อันนี้มีสมาชิกเป็น1ตัว ก็แสดงว่าไม่เท่ากับเซตว่างจริงๆข้อกอไก่ก็เลยถูกนะครับ สำหรับข้อนี้ก็เลยตอบข้อกอไก่ นะครับ น้องก็ต้องลองกลับไปทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับข้อนี้ก็เป็นการใช้ความรู้เรื่อง การแก้อสมการแล้วก็ ใช้คุณสมบัติเบื้องต้นของเซตและ complement แล้วก็มาเช็ค choice ดูแต่ละข้อนะครับ ครับไว้แค่นี้ก่อนครับ